คือไข่พระอภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณอาชีจะกินไข่พระอภัย
นางยักษ์ก็เป็นอะไรดีครับ
มะลิก็ได้ค่ะ
เป็นมะลินะครับ
แม่เป็นยักษ์ชอบกินนางยักษ์ อาชีมาเตรียมกินเลย ไข่พระอภัยมาแล้วค่ะ วางไว้ อันนี้นมนางยักษ์ วางไว้ห่วย
ครับ
อันนี้เสร็จแล้วค่ะ นี่คือไข่พระอภัย คุณอาชีจะเป็นคนกินเอา ก็เอาลูกอันนี้เข้าไปด้วยสิ
เป็นไง
แตกใส่ปากเลย <laughs> เอาไว้
อร่อยไหม
เอาเข้าไปด้วยสิลูกอันเนี้ย
เติมนมได้นะครับ
เติมนมไหม อ๋อเติมนม เดี๋ยววางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยให้ปลาชิมเดี๋ยวแม่จะกินไข่โอ้ยนมนางยักษ์ขอบคุณค่ะอันนี้ก็กินทั้งลูกเลยใช่ไหมคะ
ไข่
ใช่ครับ
โอ้นมนางยักษ์
ไหนดูหน่อย
อืมหอม อืม นึกถึงเข้าปากได้
เฮ้ย
เราออกงอ
อืม
โทษนะครับพอดีมีแต่ทิชชู่เปียก
<laughs> เอาไป อร่อย มา ให้ปลาวากินนะ